หวานเต็มคุมา
โอ้แต่แกงแซ่บ
กาว่าแกงใหญ่นึงเลยได้เทิงดอกเทิงมาเด้อพี่น้องพุ่นนะ คันได้พันนี้นี่แหงคักเด้อ ฟอร์มของแท้นี่ เวลาสดนี่เว้ย
ว่ามันยางเกี่ยวเขาอยู่
ยำในมันพอดีเลยน้ำซอนพอดีเดียวแค่โอ้ยมึงเนี่ยอ่อนซอน ดอกนี้บาทนึงก็คุ้มค่า
ตำบักหุ่งแซ่บ ตำบักหุ่งนัว
เพื่อนี้แซ่บบ่กระดอกพี่น้อง ไปปลูกใหม่ โอ้เวลาปิ้ง มันหอมมันเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
จ้ามาจ้ากินแกงผัก โอ้แกงรวม
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับ น้ำเหมาะแห้งพอได้อยู่เด้ครับเบิ่งเบอร์เข้าจนมูบ เมื่อนี้พ่อน้อยซอยเดิมออกมาเก็บผักมาโบบครับเนี่ย เก็บผักมาโบบเมื่อแกงกันนะสัน ออกมาจอบให้จอบนา เอาไปแกงครับพี่น้องแซ่บเด้อ เต็มอยู่มีแต่ดอกมาโบบ ถึงดอกถึงยอดละครับเก็บผสมเดียวครับพี่น้อง อยู่หน้าทามครับตอนนี้ หนองสองห้องครับ ออกมา เบิ่งเธอหน้าเพราะว่าน้ำแห้งกว่าเก่าแล้วก็ห้อยทางกับมีค่อยเปะมีค่อยอันนี้ครับแสดงว่าฝนมีฮอดหน้า มาฮอดหนองกุดโกงหันฝน ห้ามมาพี่ละมีได้ฝนเสยครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าดีขนาดครับน้ำหมอกก็จะลงแห้ง มื้อนี้จะว่าเราตกหอดอยู่ครับพี่น้องนี่ฟ้าคือสีหนาๆเอาเดี๋ยวเก็บผักแล้วล่ะกลับมาบ้านแล้วครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง ถ้าพอมาตนาจ้ะ
มีแม่นป่าเด้อพี่น้องผักมาโบก
หวานเต็มคุมา
โอ้แต่แกงแซ่บ
กาว่าแกงใหญ่นึงเลยได้ทั้งมาอู้พร้อมเด้มาอู้ก็เอามาแกงเดียวสน
เข้าไปหาเห็ดมาแกงปะ
มันมีเครือบ่ ฮะ
ไปหาสิเลยดู แกงแต่ผักนี่ก็แซ่บแล้วเด้
นี่ เห็ดปวกเฮาก็มี
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน
เออเห็ดปวกเฮาก็มี
เฮ็ดเฮาเก็บไว้ตอนนั้นมีทันได้กิน
นั่น
อืม
สิให้
อู้
แกงกินกลางเว็นเลย
กินปีใด
นึกว่าละโซ่พ่อไปหาอยู่ป่ามันก็ไม่ได้แล้วสนะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวสิเอามาละลายไว้
ผักกระถินหาได้แนวกลับเก็บมามันงามหรอ
ตำบักหุ่งอะ
คู่กุดโกง
ตำบักหุ่งยอดกฐินแกงผัก
ได้เทิงดอกเทิงมาเด้อพี่น้องพุ่นนะ
โอ้ เห็นปะ
ผู้ไว้หน้าทามหันละ
เป็นตะแกงหอมแท้
พอได้อยู่ได้กิน
จัดไปค่ะ
แกงแซ่บๆมื้อเทงหมดแดงใหญ่
เดี๋ยวเอาเห็ดออกมาละลายไว้
บรรยากาศหมอกลงมากค่ะวันนี้
เดี๋ยวแม่ไปเอาเห็ดมาละลาย
ของแข็งอีหยัง
เป็นของแข็ง ไปที่ซีน
นี่ครับ พาเบิ่งบรรยากาศ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ต้องถ่ายคลิปอย่างเดียวครับผม
บ่มีหยังหาแต่แนวกิน
ได้เวลาแล้วได้ลูกเอง
พี่น้อง มากินตำหมี่หยกสาขา2นะคะ
ครับ
ใส่ปลาแดกต่อนลงไป ตำผักบุ้งฝอยครั้งแรก
อันนี้ใส่มาเฮ็ดคลิปสั้นครับผม
ตำหมี่หยกสาขา2ค่ะเปิดแล้ว
สวัสดีแล้วบ่จ้า
ฮะ
สวัสดีแล้วบ่จ้า
สวัสดีอยู่ค่ะแต่ว่าไม่อยากสวัสดีตะปาก สวัสดีค่ะ ตัวแซ่บตัวแซ่บค่ะ
หอมจังวะ หอมมะนาวเนาะ
เอาแค่ตัวหอมตำซะ
เอาหอมกว่านี้ละท่วม
ทำไมมันน่ากินอย่างนี้ โอ้ยอยู่กับซูนกล่องใช่ไหม ตำบะฮุงแซ่บ ตำบะฮุงนัว ตำบะฮุงพ่อน้อยซอยเดิม อายุเคิงสมอง
มาได้พี่น้องลูกสาวเขาซิมมันตำมันผักบุ้งเหอะ
เอาบอสม
เพราะว่าเราซ้อนตักเอาเลยดิ
เอาไปตะขีบบ่
ลองมันมีตักได้อยู่บ่
มันยาวเลย เดี๋ยวไม่ตะขีบให้
โอ้มันยาวอีกน้อย
เอาพ่อ
ของกับไม้ตะเขียบ
เจี๊ยะเจี๊ยะพ่อเจี๊ยะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับ
ไม่ตะขีบกินตำบะฮุง
ซื้อมันนี่ซื้อว่าเสลือบอกพี่น้องเราบอก
ตำผักบุ้งฝอย ตำหมี่หยกสาขา2แนวเลย หนักหนักอย่าหยำเด้อ ไปเก็บผักบุ้ง
แซ่บพี่น้อง แนวนี้เลยด้วยกัน
ไปเก็บผักบุ้ง
เดี๋ยวจะคำก่อนนะ
ที่แล้วจะเฮ็ดกินผู้เดียวด้วยเด้
ก่อนเราไปดังไฟ แซ่บอีหลี
ที่เราจะเฮ็ดกินผู้เดียวแข็งๆ เป็นตะกรอบแค่พอ โอ้อยากน้ำเด้ <laughs> ขอกินน้ำนะ <laughs> เป็นไดพอ
บอกเลยว่าแซ่บกว่าตำบักหุ่ง
ตั้งแต่เอาเป็นคลิปสั้นนั้นใส่ดีกว่า
รับเพราะมันมากกว่าตำบักหุ่ง
ว้าย หมดมือนี้ละป้าผักบุง <laughs> มาซิม
แซ่บแซ่บไปโอ๊ยมาซิมมันน่ะ ตำผักบุ้ง
ตำหมี่หยกสาขา 2
เคยกินอยู่บ่ ลุงว่ามันแซ่บกว่าตำบักหุ่งเลย
นี่นั้นเหรอ
มื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูหยังครับพ่อครับ
มื้อนี้บ่รู้ว่าละแกงผักมะโบเสิร์ฟกับอันเห็ดตาโปจิก แล้วบัดทีนี้พอดีอันเนื้อเศษมันมีพออัน200กรัม เลยเรามาปิ้งครับพี่น้องมันมีพอ99บาท มันเศษอยู่หน่อยนึงเมื่อวานนี่เฮ็ดส่งให้ลูกค้ามื้อนี้เรามาปิ้งกินแซ่บๆเสื้อฟืนมาละหมอดก่อน
ป๊าดโถโถโถ
โอ้มดแดงก็มีแน่อยู่ นี่แหละครับพี่น้องเก็บมาเมื่อเช้านี่ซอยอันนั้นดอกมะ อูบก่อน เอาเลิกก็ใส่ ไม่ต้องล้างเด้อลูกเพราะว่ามันมีติดดิน ง่ายคือมันฝนมีหอดหน้าแล้วมันนี้กับโป่งเสื้อน้ำหม้อน้ำเผลอไปมันอยู่สูงครับ
บอกว่ามันขึ้นเรื่องฟ้า
แบบว่ามันเป็นพุ่มเป็นเฟยแล้วมันก็ยอดมันอยู่สูงกว่าดินมีได้ขี้ดิน คือคันเฮามีล้างนี่แห้งแกงหอมแห้งแกงแซ่บเด้อประเภทอันดอกผักมะโบกหรือว่ายอดผักมะโบก ก็ส่วนมาก ก็มีแต่ถิ่นผู้ไทยนี่ได้แกงกินพี่น้อง ถ้า
อีสานบางหน่อยกำลังขยายพันธุ์
บ่ <laughs> อันทางอีสานบ้านหนองน้อยเฮากำลังจะลองบ่
แล้วกำลังพอวอไปแวะ
แซ่บเด้อพี่น้องแต่มันต้องเป็นผักโบกอันผักโบกปลอมนี่แบบนี้นี่คันได้พันธุ์นี้นี่แห้งคักเด้อนี่ ปลอมของแท้นี่ แต่ว่าซุมนี้มันเริ่มจะเลยพันธุ์มันจะกลายอยู่จังหน่อยครับ ถ้าเป็นยอดมาโบกอันยาวเฮาอันปักค่าพี่นั่นมาโบกเล็บมาโบกยาวยอดมันจะออกขมๆจังหน่อยมันละแกงมีค่อยแซ่บเด้อพี่น้องอันนี้ เอาตามความจริงแต่ว่าคันพักมาโบกพันธุ์นี้นะบ่แกงเลยครับ เสื้อปลาเดะเสื้อเจียวธรรมดาเฮาเนี่ยโอ้ยแนวนี้เลย มันมีได้ปลาเสื้อกระแซ่บ แต่ว่ามื้อนี้ละเสื้อเฮ็ดแต่พี่น้องมันได้เฮ็ด องค์ประกอบ
มะลิเผ็ดแล้วล่ะ ใส่ไปเยอะๆแกงผักต้องพริกแบบนี้ด้วยจ้ะพี่น้อง
ใส่ตาเห็ดปวกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
นี่เห็ดปวกรอบล่าสุดที่ไปเก็บก็เถาพอค่ะ แช่ไว้ว่าสิกินขามปีเพราะสั้นได้ขามเดือนอยู่ โอ้เผ็ดกินแล้วก็เผ็ดตำมะฮุงก็ได้เกลือจ้ะ อุ้ย
โอ้โห เข้มเด้อ
ผักมันหลายผักมันหลาย นี่เด้แนวตัดเค็ม
ใส่สองเลยครับ
เนาะชึบ ว่าเห็ดปวกมันก็จะมีความ หวานอุ๊ย
โอ้โห
ความอ้อนมาทุกคนเลย อันนี้ ที่สุดของที่ทุด <laughs> คันที่แกงผักแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมไปแกงใส่จ้ะ น้ำปลาแดกนัวๆตรงตวงกระปุกละ105 บาทเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งทาง YouTube อะมองได้ก็ตาม
นี่ครับมองมุมขวาล่างครับผม
ใส่ชื่อบ่ได้จักเที่ย
สีขึ้นคำว่าผลิตภัณฑ์ครับสามารถคลิกสั่งซื้ออยู่ตรงนี้ได้ครับผม
จิ้มเอาโหลดพี่น้องอยากกินอันใดก็ได้ นี่เดี๋ยวสิไปเติมน้ำอีกอยู่จ้ะ
มื้อนี้นี่ชายรู้สึกว่าแต่งตัวเป็นผู้เป็นคนครับผม
เอา เสือกีฬาคือเก่ากับพี่น้องเอ้ย
<laughs> เสื้อกีฬาก็นั่นอยู่ก็ซื้อใหม่ก็ถือว่าก็โอเคอยู่
บ้าน
<laughs> เสื้อกีฬาตัวเก่านี่สติกเกอร์ลอกคราบแล้วลอกคราบอีก
อุ้ยไอที่เราอยู่เทศมาหายเด้อนะ
<laughs> ก็แม่นอยู่ มันก็พอปลดเกษียณแล้วครับผม
ใส่น้ำตื่มไปก่อนนะคะ พักก็ได้
ลวงน้ำเด้อครับ
บ่ลวงบ่ลวงจ้ะ
ให้พ่อมาเบิ่งก่อนบ่ครับ
เดี๋ยวก็มีบักบวบพอดี
ผักหลายอยู่แล้วลูก
บ่ต้องย่าน แซ่บจังเลยเมื่อคืน
ต้องเปาะเปลือกมันออกซะก่อนเด้อพี่น้อง ขั้นเราไปแกงเครื่องเปลือกมันก็รู้สึกว่าจะแข็งๆ อันนี้มีแม่นปลอมแท้ครับมันปลอมกระเทิน นี่ซุมนี้ยังมันปลอมแท้นี่ครับลุ่มนี่ แกงนี่หอมแซ่บพี่น้องเลย เดี๋ยวหอดอันหน้ามันมะมันแก่ละเก็บมาแก่ไว้ละคัดเอาตะพันนี่ ละจงตะพันนี้ไว้เอ็ดพันโดยตรง
น้อยๆนี่เอา
ขั้นหน่วยอ่อนก็จงไว้รถเปลือกมัน
แน่เพิ่นเลยสิว่าหน้าคือกันค่ะ
ขั้นหน่วยอ่อนเราก็มีต้องเอาออกขั้นหน่วยแก่นอันนี้ต้องปอก
จริงๆใส่หมักแบบนี้แต่ว่าคันหน่วยเฒ่าจั่งซี้เถาะพอแกงใส่ผักกะแยงเด้อ
คันเอาแต่ในอ่อนมัน
มีแต่ในมัน
เวลาสดเนี่ยเว้ยยำ
ว่ามันยางเกี่ยวเขาอยู่
ในมันพุดพัดพุดพัด
ผักกะแยงปลาดุก
ฮะ
อันนี้มัน150 กรัมครับพี่น้องนี่เนื้อเศษแดดเดียวเศษเนื้อแดดเดียว ก็เลยเรามาปิ้งครับนี่
ที่พี่น้องซื้อไป99 บาทได้หลายกว่านี้อีกเด้อจ้ะ อันนี้มันบ่พอก็เลยสิปิ้งกินเองซะ
มันมีพ่อครับ ก็เลยเราปิ้งโอ้
โอ้ยหมดแล้วกระเทียม
แต่ว่าดีพี่น้องเอาไปทอดเด้อกระเทียมมันละได้กินได้ขนาดมาปิ้งคือพอน้อยกระเทียมมันรอดเบิด
แม่นค่ะ อันนี้เอิ้นว่าเนื้อเศษค่ะ
แต่ว่าเนี่ย
คำว่าเนื้อเศษก็แปลว่ามีติดมันแบบนี้บ่แม่นว่าเศษบ่เอาเด้อจ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้ งามพี่น้อง
ใครสนใจอยากสั่งซื้อก็มุมขวาล่างเลยจ้ะ
หม้องใดก่อครับ
ใช่บ่ ขวาค่ะขวาล่าง
หม้อง
ใน YouTube เด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าคันอยากโทรก็โทรค่ะ 0654904232 หรือว่าพี่น้องเบิ่งทางเพจก็พิมพ์คำว่าสนใจแต่ว่าคันน้องแอดมินเขาบอกว่ามันเบิดหรืออิหยังซี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆแต่ว่ามันก็สิมีมาเป็นช่วงๆเพราะว่าซีโนรักฟาร์มผลิตเนื้อเศษให้ใช้บ่ทันแล้วค่ะล่าสุด <laughs>
หม้อฟดละเด้อพี่น้องไอ้บาดนี่เราเอาอันพักลงแล้วครับเอามา อูบน้อยลงก่อนก็มาโบบลงก่อนครับพี่น้องตัวที่มันละสุกซาในจังน้อย
ป๊าดโถ
นี่เอาลงไปถือน้ำร้อน
เป็นได
สิบ่
ก่อนเลย
สิบ่เต็มหม้ออาญะพู้นบ่ครับ
มันยุบลงแล้วมันมีหลายได้ลูกเอ้ยแล้วพอดี
พอมองดองมันเหลือพอประเมินเอา
กับหม้อนี่ละคือว่า
คำว่ามันเป็นตะลนพอจะใส่หมดได้
ก็ละซื้อเบิ่งไปนำได้เลย
โคตร
บ่ค้ำแอวได้บ่ครับ
บ่ได้ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยพอเนี่ยนะคะ
อาจจะบังครับได้ครับ
ตัดว่าให้หมามาสุกก่อนค่ะ
นี่ ลงไปเลย
เดี๋ยวนะพอจะฟัง
เอายิกลงทันทีเลยบ่ครับ
แม่นขั้นยิกมีทันเหลืองได้รู้ผักนะ
พี่แจ๊ดอะโอ้ย
เฮาต้องถือความร้อนไวๆ
เตรียมตัวกินข้าวจ้ะ
แล้วก็ทิกไว้โหลดนะ
กำลัง
นี่แหละครับพ่อน้อยกินเมนูเป็นเมนูผักเป็นเมนูแบบนี้ครับสุขภาพพ่อน้อยได้แข็งแรงครับผม
เอ้า พ่อใส่ลืมอันนั้น
ก็กินแบบง่ายๆพี่น้องตะเก้ามันก็มีค่อยได้แนวอยู่แนวกินก็กินไปนำมื้อนี้ละ
พอหูว่าเขาลืมหยัง
ลืมไปแล้วลูก
ผักอีตู้
ตู้นั้นแล้วตัวรักมาเลยแล้วนั่นจัดมาไหมลูกอุ้ยลืมไปได้
จานดอกด้วยใจหมอน
โอ้พอดีครับพี่น้องพอดีกับหม้อ มดแดงกันลงไปนำแน่เล็กน้อยเนาะพอดีเป็นยาสมุนไพรเฮาเดียว
ว้าวไปเนาะ
ไอ้หนูเริ่มมันมีออกจะพักไหม ยกลงไปเลยบาดพอดีเลยน้ำสอนพอดีเดียวเป๊ะ
หอมห่วยๆครับ
สวานบึ๊บ
ที่จริงขันบ่มีอันเฮ็ดปวกใส่ผักกระเนียง
นี่เอาแต่แค่อีตู้นี่ละลูกมันยังหอมดี พอดีเลย
ป้าเขาใส่หมดเลย
เมดแล้วลูกนี่พอดีมีเต็มซ้ำพอดี อันนี้ปัจจะปงยังเสื้อครับพี่น้อง
อันนี้ยัง
อันเบอร์พักมาละ รอให้มันพัก มองเลยน้ำมีโทมเขากระสีแตะๆลงสะก่อนเด้อพี่น้องยิกๆลงสะก่อน
พ่ออันนั้นนะ
ลงให้มันน้ำโทมกระซ้ำมันออกสีเหลือง
พ่อสิปรุงไว้พ่อซีมเลยเด้อ มันหลายใส่บ่มั่นใจในรสชาติ
ๆยังละซิมเนาะ เป็นตาแซ่บด้วยดอกเฮ็ดก็ได้พี่น้องจูรูจะละอยู่โอ้ยมึงเนี่ยอ่อนสอน ดอกนี้บาทนึงก็คุ้มค่า มึงเนี่ย
แม่นแม่นอีหลีครับพ่อครับจนกว่าสิไปเก็บมาได้จนกว่าสิมาขูดขาเห็ด
แม่น เป็นของง่ายเด้เนาะ
ครับ
ถ้ามันมีออกก็ไม่ได้กินนี่ต่างหาก สุกแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ก็ละเอาอันพระอีตู้ลงไปซื้อซิมเบิ่งแล้วว่ามันแซ่บแซ่บ เออยังแซ่บบ่ก็ดอก เสือพระอีตู้ลงไป โอ้
หอม
แซ่บๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมก่อนบัดนี้มันละเปื่อย
เป็นเมนูที่แบบว่าหอมมากๆครับผม แต่ก่อนต้องผมบ่ได้แบบว่ากินผักกินนั่นครับ
เขาหัวแล้วก็เอาแก้วหูหมอดีๆแล้วสะกดความหวังของหมู่บ้าน
โอ้โห หอนครับ
มีเป็นตัวละมาลูก
บ่ได้กินบ่ทีมงาน
เด้ได้อยู่ ตอนนี้ก็ละปิ้งซีนแห้งแป๊บนึงเอาตั้งนี้ละ
แล้วบ่มีอาการหยังเลย
เดี๋ยวนะ
ค้างสูงจังหน่อยก่อนเด้อพี่น้องช่วงนี้ไฟยังแห้งเดี๋ยว เพื่อมันนั้นไฟอ่อนตัวลงจังหน่อยอย่างเราลงต่ำคีบเอาแล้วล่ะแต่ว่าคันคีบเอาหลายมันมีสุก
ป๊าดแป๊บเดียวขึ้นมาหอมห่วยๆเลยครับ นี่ครับ
แนวห้องหูมัน
ทีมงานพ่อน้อย
ภาคนำเด้อ ตอนที่เขาบอกให้เรายั่วยั่ว
ฮะ ว่าจังใดเกาะ
เวลาเทก็ให้พูดยั่วยั่ว
ห้องพี่น้องมากินแซ่บๆ
จ้าหวัดดีจ้า มาเด้อ
อาโอ้ยไปได้อันนี้มาจากทางไหนครับไปพากันเปื้อนดวงใจเนี่ยครับ
จักละเด้ออาก็ ไปซื้ออีหยังบ่มื้อบุญน่ะเขาเอาให้มั้ง
มาจ้าพี่น้อง
ค่ะมาจากกินแกงผักใส่เห็ดตาบ ดอกใหญ่ๆ โอ้ยแกงร่วม
สดเป็นสดอ่ะเลยแต่ว่าบ่มีผักคาให้หูดเด้อจ้ะมื้อนี้
สดเป็นสดเลย มากินน้ำกันจ้าพี่น้อง
โอ้ย
คือว่าบอกผู้ไทยอยู่
เออลืมว่ะ
อะ
เมนูแบบนี้อาโอย
อ่ะเว้าผู้ไทยลูก
นะ
มันต้องเว้าผู้ไทยเลย
ว่า เมนูแบบนี้แหละอามากิน
อ๋อเป็นเมนูโปรดบ่ครับผม
โปรดของอันนี้เลยสดน้ำโอ้ย บ่เสียใจดอก
เวลาปิ้ง มันหอมมันเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเลย
นี่
เดี๋ยวพริกมันละไม จังไรก็ได้กินซุปข้าวเดียว
เอาซิม
มาเด้อจ้า
มาเด้อจ้า
เอาบ่ไม่ตะขีบ
บอจ้า
อ่ะ เอาสองบ่
ลูกทุ่งจ้า เอาลงซะก่อนเด้อมันคำใหญ่โพด
รู้สึกว่าวันนี้หนูตำได้จี๊ดจ๊าดที่สุดแล้ว
รสชาติวัยรุ่น
จะหอยามเลยเดี๋ยวเอาตอนประเดี๋ยวไปฝากเรา
ใช่วัยรุ่น รสชาติวัยรุ่นมาก
สุดยอดสุดยอดแต่ว่าอาว่าหวานกว่านี้จังหน่อย
จี๊ดจ๊าดมาก
<laughs>
กะเบิ่งหน้าคนกินแน่เนาะ
หวานละมุนละไม
หวานกระดอก
ตอนมาตอน
อันหนึ่งที่ได้ปากหนึ่งลงคอ
อันนี้บอก รสชาติของฮ้อนค่ะ
โอ้ยมากินข้าว
เขาว่าให้ลงคลิปเด้
เอาปอ อ๋อ โอเคจ้ะเจ้าน้อยสิเขามาเยือนบ่
แซ่บพี่น้อง แกงมาบอบตอนเทงเนี่ย กับเจอเผลอเฮ็ด เผลอนะ
เฮ็ดตาปวกครับ
บ่พลอยสิมายามใด
เฮ็ดตับโปะเฮ็ดตับโปะกันยังอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยยังอ้ออยู่
เขาเราไปเก็บอีก
หา ไปแสงกระสุด
ปากกว้างๆ
เขารอให้ใจสำลักได้ ได้สดคำใหญ่ๆเด้อเพิ่นน่ะ นี่ล่ะทรายกับว่าโอยกับข้อเดียวกัน
ข้ออย่างครับ
ข้อแกงเนี่ยข้อเหลาขาว น่ะลูกก็ตื่นพอดี
น้าว
ในป่าก็ยังกินพร้อมเดียวนี่ล่ะ
เอออย่าปังเราเดี๋ยวได้กินปิ้งซีนแล้วเราเลย
หอมห้วยห้วยไปอยู่ว่าบ่
ได้เหือได้แห้งเนาะอ่าเนาะเป็นเหมือนโดยโดนล้มปาน
พละกำลังมา
ได้เลย เดี๋ยวเอฟซีละมาแล้ว กินข้าวเที่ยงนำ
โอ้
ว่าจะซื้อหรอวะจะคนละมาตอนเลย
เคย FC ไปเลย
จังหวะตื่นจะใส่แล้ว แสง
เงา
ลวกปาก
สุกเลยได้พี่น้องเลยเนื้อติดมันหอมนี่ เศษแดดเดียว
เอากินปะ
ก็ได้
ขอหน่อยมากแล้วครับผม
ไม่ตะเกียบเขียบก็ได้แกงผัก
มาได้ครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดียวเด้อบาทนี่
กินข้าวกันอย่างน้ำต่อโอ้ย
แกงผักหมอโบกเจอเฮ็ดตาบมานี่ โอ้
พ่อกินแล้วเป็นออกฮอนโต
ไว้หึงแล้วปัดจะอ้อสีเหลืองจังเลยเฮือเหลืองน้ำดอกมันนี่ว่าพี่น้อง
ดอกมันค่ะพ่อ
ยายก็ยังไม่มากิน
ยังไม่ทันลงมาค่ะพี่แสง
แกงผักมะโบกมัน
นี่ละเสียคนกินกับปิ่งซีน
ปลาอันนี้ปลามาจากที่เรือเขื่อนบ่
ออมฟาร์ม
อ๋อ ปลาน้องออมบ่เบิ้ง
พี่แสงเยอะเอาได้จ้ะ
ยายเพิ่งถึงแล้ว
ไข่กลมๆเนี่ย
ของแซ่บมันต้อง
อืมจะป้อนอีหลา
ซื้อคำเข้านำ แจ่วแมงดาพี่น้อง
เนี่ยน้องไก่เอาตอนนี้ไว้ ตอนนี้เออ
พี่แสงยาวมันให้เลยเด้
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
อันมันนะพี่แสงกินเลยก็ว่าโอ้ย เขาใหญ่ๆก็กินเป๊ะเลย
ที่จริงอะเนาะเอ็ดห่อ
ตอนสีใหม่ๆซะก่อนนะ
อันเอาปลาแดกต่อยใช้คำเขาจังหน่อย
บองเลย
หอมครับขนาดเลย
ค่ะค่ะ
ป่านนี้แล้วแสงเลย
แล้ว
อันอ้วนจองไว้ตอนนี้จ้ะ
บ่ห่วย
ลุงชื่ออะไรเนี่ย
แม่นบ่
แพ็คเมื่อวาน
แม่นอ่ะ ตอนสามสัน
เบิ้ง
ตามนัดหมาย นั่น
ทางเที่ยวตอนแสบๆก็ไปน้ำพนักงานเด้อจ้ะ
บ่นะ
เออพี่น้องได้กินอยู่
ยามเพิ่นแพ็กเพิ่นก็สะออน
ตอนใดอันบ่แซ่บน้ำไปน้ำพนักงานเบิดแล้ว เอาแซ่บๆให้ลูกค้า
จำน้ำต่ำพักบุ้งกันนะ
เอาไว้สดน้ำ
ต้องน้ำตาลนิดจังหน่อย
เอาใจบ่น้องทางให้
เอามา คนละส่วนกับลุงน้อยเนาะลุงน้อย
คือ
ส่วนหนึ่งหวานส่วนหนึ่ง
เพราะว่าลุงไม่ค่อยมักหวาน
อ่ะเอาเลยแต่ว่าใจก็จะพอหยาวไปแล้วจานหนึง
อันนี้จานที่สองด้วยพี่น้องไปอัน นั้นไปสางมาซื้อไม่พวกบุ้งเก็บไว้เป็นกะละมัง
อย่าปางมาเด้อมีทันเด้ออย่าปางเอ้ย
ร้านเรากำลังตื่น
อย่าปางต้องเฝ้ากินอย่ากินเปิดตอนนี้เพราะว่าพามาแล้วแต่ได้ขาลำ
แกงข้าวมาโบกมันต้องหยุมเนาะ
บ่มีทางพี่แจง
เอามีขาลำบ่
บ่มีแนวขลำ
ตุ่มเฮา
บอก
เขามีเครื่องเอสเรย์ฟาตีนอยู่บ่
อุลตราซาวด์ ก็แม่น
ระวังแม่ต่อเถอะเด้อ
ก็เลยถามว่าเนี่ยเดี๋ยวซ่าสิได้ไปหาหมออยู่อาไปพร้อมซ่าก็ได้
เป็นหยังครับ
ฮะ
เจ็บป่า
ไผซ้ายบ่
อ่ะเอาเว้ยไหมครับ
เอาโอ้ยเหมือนเราเป็นร่องซ้ำอ่ะ
เจ็บป่าเท้า
ซ่าสิเอาผลเหลือไปให้เราเบิ่งอยู่ไหม
อืม ย่านเขาฉีดยา
ฉีดยาเฮาโอ้ยเนาะ
ย่านเขาฉีดยา
บ่เจ็บ เราใส่เข็มเวลาเราฉีดเราใส่เข็มน้อยๆเลย
มัน ไม่ได้เจ็บได้โอ้ย ฉีดยาเฮา
นี่
ไม่เจ็บเลยยายไปฉีดมาแล้ว
เมื่อนั้นเรากับปากใส่บาใส่ ตรงนี้
อืม
บ่เจ็บ
เอาฉีดบ่เจ็บ
แม่น
เข็มพี่ได้โอ้ยเขา
คันเจ็บเด้สิเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยเข็ม
ไอ้สิรับผิดชอบ
เข็มค้าพี่ได้เขาเฮาจำเลย
ตัวพอ
แม่เบิ่ง
สิเสือเพ้อเดี๋ยวนี้น่ะ
อีพ่อแล้วว่าเขาไปจักอย่าง
เออเสือเพ้อบาดนี้
ที่สำคัญเป็นหยังคือสิบ่เจ็บบ่หมอรอ
บอกเออใครอยู่
เบิ่งแหน่พี่น้อง
เจ็บก็สิอดเอาดอก
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ มื้อนี้กินข้าวกับแกงผักเสือผักมะโบกถึงตำผักบุ้งแน่
เดี๋ยวห่อเมื่อกินน้ำแล้
ปิ้งปลาเหลือมื้อเช้านี่นะครับพี่น้องหลายท่าน
แม่ต่อ
ขอบคุณครับผม
โอ้โอ้
พิเศษคือเนื้อแดดเดียวครับโอ้สุดยอดเลย
แม่ต่อโอ้ยโอ้ย
เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอ้าวต่อก็ต่อแล้วเนาะ
ว่าถ้าเฮามีเอ็ดมันมีตอดดอก
เพิ่นเนี่ย